นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนอักษรกลางกันนะคะ วันนี้ครูจะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1จัดทำโดย นางสาวมณีวรรณ เจริญสุข ครูโรงเรียนวัดลานตากฟ้า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ ประกอบไปด้วย 1. อักษรกลาง 2. อักษรสูง 3. อักษรต่ำ อักษรต่ำจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรกลางกันนะคะ อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์แล้วมีเสียงอยู่ในระดับกลาง มีทั้งหมด 9 ตัว กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอบันตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง วิธีจำง่ายๆนะคะ ไก่ เอก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก แหง การผันวรรณยุกต์กับอักษรกลางผันได้ 5 เสียง ใช้วรรณยุกต์ได้ 4 รูป ดังนี้ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา ตัวอย่างการผันอักษรกลางนะคะ อย่างเช่น กา กา ก้า กา สา มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ จา จา จ้า จ้า จ๋า ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตี ตี ตี้ ตี ตี ตัวอย่างคำที่ใช้อักษรกลาง ปู ป้า อา ตา บู จาน บ้าน แก่ แต่ ไป ได้ ใจดี ใบบัว ปลาเก๋า อากู อาตี จ๊ะจ๋า ตะปู เป็นไงคะเด็กๆ อักษรกลางไม่ยากใช่ไหมเอ่ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เราดูคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องอักษรอะไรนะ อักษรกลางใช่ไหมอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว กี่ตัวลูก
9
กี่ตัวนะคะ กี่ตัวนะ กี่ตัวเอ่ย
สวย ได้ไหมคะ
9 ตัว 9 ตัวใช่ไหม มีตัวอะไรบ้างที่นักเรียนดูจากในคลิปจำได้ไหมลูก มีตัวอะไรบ้าง อะไรนะ
กอไก่
กอไก่
จอจาน
จอจาน อะไรอีก ดอเด็ก ตอเต่า ดอชาดา ตอบันตา บอใบไม้ ปอปลา ออ่างวิธีการจำไม่ง่ายก็คือ ไก่ จิกเด็กไก่เด็กไก่บนปาก นะคะ เดี๋ยวเรา จะมาเล่นเกมกัน เกมเป็นเกมชื่อว่า Spot It เราจะมีไม้ ให้แต่ละกลุ่ม แล้วเรามาดูกันว่าคำไหนที่อยู่ในอักษร กลาง พร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคุณครูจะแจก เราจะส่งตัวแทนละหนึ่งคนกลุ่มละหนึ่งคน ออกมานะคะ ในการมาทบทวนกันว่าคำไหนที่อยู่ในอักษรกลาง โดยครูจะมี คำมาให้ นักเรียน เราจะส่งตัวแทนนะใครจะเป็นคนแรก ให้ทุกคนปรึกษากันก่อนว่าใครจะเป็นคนแรกของการที่จะมาทำกิจกรรม ปรึกษากันได้ใช่ไหมส่งตัวแทนออกมา ส่งตัวแทนออกมาหน้าห้องเลยลูก หันหน้าไปหาเพื่อนขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจเพื่อนหน่อย พร้อมยัง คนข้างในก็ดูด้วยนะว่า เพื่อนตอบถูกหรือเปล่า ลูกทั้งหมดกลับหลังหัน พร้อมยัง หมุนรอบตัวเอง3รอบ1 2 3หมุน1 2 3หันหน้าไปบนกระดาน ทั้งหมดเริ่ม มั่นใจเปล่า มั่นใจไหมคะปินมั่นใจไหมคะพูดค่ะมั่นใจไหมคะ มั่นใจปินอ่านสะกดให้เพื่อนฟังหน่อย ดังๆค่ะ
ไม่ถูบ้าน
เพื่อนสะกดตาม
บอ อา โน บานบานไม่ถูบ้าน
คำว่าบ้านอยู่ในอักษรกลางไหมคะเพื่อนๆ
อยู่
ถูกไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย1คะแนน นี่เอ๊ะยังเลือกคำว่าอะไรคะ เลือกคำว่าอะไรคะ เลือกคำว่าอะไร สะกดให้เพื่อนฟังหน่อย
จอนจาน
จานมีอักษรกลางไหมคะ อยู่ปรบมือให้แน่หน่อ อ่ะต่อไปกาฟิล คำนี้อ่านว่าอะไรโลกหันไปบอกเพื่อนสะกดให้เพื่อนฟังด้วย
ตอ ไม้เอก
ปออูปูปูไม่เอกปูใช่เปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่ลงเสียงผิดเอาใหม่ปออูปูปูไม้เอก
่ ปู
ปู คำว่าปูอยู่ในอักษรกลางไหม
ยู
อยู่ไหม
ยู
อยู่เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะขวาอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
อะไร
สอ บัว
ยอ
ยอ
สว
สวย
ย
คำว่าสวยที่ขวาเลือกอยู่ในอักษรกลางไหมคะ
ไม่
ไม่อยู่อยู่ในอักษร
ตาม
ต่ำอักษรต่ำ ไม่เป็นไร ปรบมือให้เพื่อให้กำลังใจหน่อยไปลูกคำว่าสวยไม่อยู่ในอักษร กลางเพราะว่าอักษรกลางมีกี่ตัว9 ตัว นักเรียนดูสิว่า มาลองดูสิ คำไหนที่อยู่ในอักษรกลาง แล้วอันนี้คำว่าอะไรก่อน
ออางออางไม้เอกอ่าง
คำนี้ล่ะ คำไหนที่อยู่ในอักษรกลาง
อันนี้
อันนี้คือคำว่าอะไรต้องพูดด้วย
ออางออางอ่างไม้เอกอ่าง
เป็นคำตอบที่
อ่าง
ถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปส่งตัวแทนคนต่อมากลุ่มต่อ
ไป
ไม่ซ้ำกันไปเร็ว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 
โอเคไหม เอา
พร้อมยังหันหลังให้ไปเพื่อนขอกำลังใจเพื่อนหน่อย ขอกำลังใจเพื่อนหน่อย
เฮ้ย
สู้ๆนะ ตอนนี้ใครได้หนึ่งกลุ่มไหนได้1 คะแนนแล้ว โอ้ กลุ่มที่ไม่ได้ก็ต้องสู้ๆนะลูก หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปหาเพื่อน พร้อมยัง หมุนรอบตัวเอง3 รอบ1 2 3เริ่ม โอ้โหโอ้โห มาเลย
เราไม่น่าจะตาย
ทุกคนดูนะทุกคนดูทุกคนดูนะ
ไม่น่าจะตาย
ดูดีเลือกคำว่าอะไร หอยอ ไอ ใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ คำว่าใหญ่อยู่ในอักษรกลางไหม อยู่เปล่า ไม่อยู่อยู่ในอักษร ต่างถูกไหมคะ ไม่ถูกอ่ะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเริ่มแก้ตัวใหม่เนาะอ่ะต่อไปนาชาเรื่องนี้อ่านว่าอะไรลูกดอดังๆดออาวอดาว ดาวมีอักษรกลางไหมคะ อยู่ไหมเพื่อนๆ อยู่อ่ะปรบมือให้นาชาหน่อยอ่ะโอเค ต่อไป พี่สายวันอ่านว่าอะไร ดังๆตอ อบอ ตออบอตอบอยู่ในอักษรกลางไหมคะ
อยู่
อยู่ถูกไหม อ่ะปรบมือให้พี่สายวันหน่อย อ่ะมอนเต้นี่อ่านว่าอะไรลูก
บอเอาเบาบออางอบางเบาบาง
คำว่าเบาบาง อยู่ในอักษรกลางไหมเพื่อนๆใครว่าอยู่
อยู่
โอ้โหอ่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ อยู่ในอักษรกลางปรบมือให้มอนเต้หน่อย อ่ะเรามาดูคำที่เพื่อนไม่เลือกมีคำว่าอะไรบ้าง
ไก่
ไก่กับอะไร
ช้าง
ช้างอ่ะมาดูสิว่าคำไหนที่อยู่ในอักษรกลาง คำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้ล่ะ
ช้าง
คำไหนที่อยู่ในอักษรกลาง
ไก่
แน่ใจหรือ รู้ได้ยังไงว่าอยู่ในอักษรกลาง เพราะมีอะไร มีกอไก่เป็นพยัญชนะ ดังนั้นอักษรกลางคือ คำว่า ไก่ อ่ะ นะคะอ่ะทีนี้เรามา ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบอักษรกลางมีกี่ตัว
เก้าตัว
มีกี่ตัว
เก้าตัว
มีตัวอะไรบ้าง
กอไก่
กอไก่อะไรอีกลูก
จอจาน
จอจานดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ดอชฎา
ดอชฎา
ตอปะตา
ตอปันตา
บอไม้
บอใบไม้ ปอปลา ออ่างวิธีการจำง่ายๆก็คือ ไก่ จิก
ไก่เด็กไก่บนปาก
เออ ง่ายๆเลยอักษรกลางเดี๋ยวคาบหน้าคาบต่อไป เราจะมาฝึกการผันอักษรกลางกันโอเคไหมอ่ะคาบนี้ก็ เพียงแค่นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปอ่ะหัวหน้าห้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู